สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้ก็มาเจอกับสาระดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้มาเจอในเรื่องของเวลาหน้าหนาวใช่ไหม ปัญหาที่จะมากับหน้าหนาวไม่เพียงแค่ศัตรูพืชแมลงนะ มันจะมีศัตรูร้ายกาจที่มันจะมาทำร้ายพวกเราที่เข้าสวนในช่วงหน้าหนาวด้วยนะใช้ผงซักฟอก ประมาณหนึ่งช้อน แค่นี้ ใส่เข้าไป ต่อไปใช้เป็นผงขี้เถ้า ขี้เถ้าใส่เข้าไป ยิ่งใครไปแคมปิ้งสายแคมปิ้งนะครับทำสูตรนี้ไว้ก็ได้ แล้วก็ห่อใส่ถุงไว้ เอาไว้ไปโรยรอบๆเต็นท์นะครับ ไปหว่านรอบๆเต็นท์นำตัวผงที่เราผสมเมื่อกี้ นำมาโรยๆนี่เลย เนี่ยโรยแค่นี้พอนะครับละอองฝุ่นต่างๆเขาจะปลิวไปทั่วเลย เนี่ยยิ่งใครโรยโรยเหนือลมได้ยิ่งดีนะครับ ป้องกันพวกสัตว์มีพิษ ป้องกันงู ป้องกันตะขาบ